ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition เมื่อต้องขาดเสาหลักของครอบครัว
ไปไม่เป็น <laughs> ไปไม่เป็นขับรถก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นทุกอย่างเคยคิดว่าจะฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกอยู่มันมีอยู่3 แก้วแล้วคนนี้ไม่กิน <laughs> คนนี้ไม่กินแม่ก็เลย แสดงว่าเขารู้เรื่องว่ายา ป้าก็เลยเททิ้งเลยไม่กินไม่ให้กินสักคน ก็เลยไม่ตายตอนนั้น
มีหนุ่มใหญ่มาชอบแต่สุดท้ายโดนหลอก
มีคนมาชอบ ก็เลยว่าจะดูแลลูกไหวไหม เขาว่าดูแลไหวเขาก็เลยแนะนำว่าให้เอาที่ไปเข้า ถ้าจะทำบ้านให้เสร็จตอนนั้นอยู่กันได้ประมาณ3 เดือนเดือนที่4เขาก็เลยบอกว่าเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ไหม ก็เลยเอาไปเข้า ได้มาแสน ซื้อวัวได้6 ตัวเขาบอกว่าเขาขายวัว แล้วนะเงินก็ใช้หมดแล้ววัวก็ไม่มีแทนป้าก็เลยไปแจ้งตำรวจว่าเขาขายวัวไม่บอกแบบขโมยวัวขายอันนี้เขาก็เลย ไปบวช ได้ยินข่าวว่าเขาไปบวช แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้
และนี่ก็คือยอดหนี้ของเธอ
นี่เอามาทำบ้านก็300,000กู้มาทำนามาเช่านาเขาทำ ประมาณ100,000แล้วก็กู้มาไอ้ ทำรั้วเนี่ยลูกมันวิ่งไปบ้านคนอื่น 50,000นี่แหละก็มาลดนี่แหละก็รวมประมาณ600,000
พี่ปิกคะ
ค่ะ
คือพี่จิ๊กเนี่ยก็ พูดไม่ค่อยออกเนาะหมายว่าเหมือนกับว่าติดอยู่ตรงคอหอยเนาะเนื่องจากว่าฟังเรื่องของพี่ปิกแล้วมันหนักมากนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยคือ ก็อยากจะบอกพี่ปิกถามนิดนึงอะว่า พี่ปิกอะมีสามีตั้งสี่คนเนาะนี่อันนี้พี่ก็ไม่รู้บางครั้งละลาบละล้วงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่า
ไม่เป็นไร
คนเรามันก็พูดมากไม่ได้เนาะบางที นานาจิตตังเข้าใจไหมคนเรามันคิดไม่เหมือนกันบางคนเขาก็คิดว่ามีสามีไว้คอยดูแลคอยช่วยเหลือจุนเจือแต่อย่างพี่ปิกนี่สามี เวลาดีก็ต้องตายจาก เวลาดีเขาก็หนีเราไปเวลาที่ไม่ดี เขาก็เอาของเราไปเอ๊ะอย่างนี้มันยังไงเราก็พูดไม่ออกนะอันนี้มันแล้วแต่ว่า
ไม่หันไปคุยกับเขา
ทำบุญมะ ไม่กล้าสบหน้าพี่เป็ก
สบตาเขาได้
อย่างนี้มัน
คุยกับพี่ปิกเขาได้
คือ หนึ่งเราก็ทำหมันแล้วแต่สองเขาก็อาสาว่าจะ จะช่วยทำช่วยอะไรทุกอย่างก็คิดว่าจะเหมือนคนที่ตายไปแล้วเพราะว่าอายุเขาก็ไล่เลี่ยกันประมาณนี้ค่ะ
คิดว่าเขาจะดีเหมือนคนนั้น
รู้หน้าไม่รู้ใจไง
ค่ะ ก็เคยเห็นเขามาตั้งแต่หนุ่ม
เราอะ คนเราอะ
เขาหลอกแหละ
ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะหลอกเรา
ไม่ได้พี่ปิกต้องศึกษานิดนึงนะว่ารู้หน้าแต่เราไม่รู้ใจลึกๆเราจะไม่รู้ใจเขา
แต่ ค่ะ
คนเราเข้ามาทุกคนเนี่ยจะมาอาสาดูแลเราแต่เราต้องมองตัวเราก่อนว่าเรามีลูกแบบนี้นะลูกจะเป็นอย่างนี้นะเขาจะมาดูแลเราเหรอเขาเข้ามาเขาต้องมีหวังผลประโยชน์
ค่ะ
ไม่มีวันหรอกที่จะมาดูแลลูกเราแบบนี้ดูแลตัวเราเพราะเขามาตัวเปล่าเขาก็ต้องมองพี่ปิกแล้วว่าพี่ปิกมีที่ดินมีอะไรก็ต้องสืบก่อนแล้วมีที่ดินมีนู่นมีนี่เดี๋ยวเขาก็ยุเองว่านะปิกนะเอาไอ้นี่ไปจำนองนะผมจะทำอย่างนั้นผมจะทำอย่างนี้ก็วางแผนไว้ก่อนพี่ปิกไม่ได้รู้นะว่าเขาเป็นอย่างนี้ก็หลงว่าเราก็มองอย่างเดียวว่าเอามาช่วยเรามาช่วยดูแลเราเพราะเราขาดจุดนี้นี่แหละเข้าใจถึงไม่กล้ามองหน้านะก็เลยต้องมองป๋องแทน
อ๋อ
เข้าใจป่ะก็คือว่าเรื่องนี้เราห้ามกันไม่ได้
เข้าใจ
เรื่องที่คนเราเนี่ยจะมีแฟนจะมีอะไรเนี่ยป๋องเข้าใจไหมเราไม่ว่าเราห้ามกันไม่ได้แต่อยากให้รู้หน้า
อ๋อ
โอ้ยหันไปคุยกับเขานู่น
นะคะต่อไปนี้เนี่ยพี่ปิกก็ยังไม่แก่พี่ปิกต้อง รู้หน้าคน แล้วต้องศึกษาใจถ้าจะมีอีก
ไม่คิดมีแล้วค่ะคิด
ขอบคุณค่ะที่ไม่มีนะแต่คราวเนี้ยพี่เนี่ยพอแล้วไม่ว่าแต่พี่โกรธเรื่องน้ำแดงมาก
ค่ะ
ไอ้น้ำแดงเนี่ยคิดได้ยังไงมันไม่ได้
ชั่ววูบค่ะ
คุณพี่ปิกพี่เนี่ยเกลียดที่สุดเลยคนฆ่าตัวตายเกลียดมากนะคือกว่าจะเกิดมาเนี่ยมันยากมากชีวิตคนยากมากนะว่าเกิดมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงมันต้องสู้สู้ให้ถูกทางทำให้ได้อยู่ให้ได้เราเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นทุกอย่างมันมีพระเจ้าขีดขอบมาให้เราหมดแล้วเราจะลำบากถ้าเราขยันเราก็ต้องอยู่ได้ไม่ใช่วิธีนี้เลิกคิดตรงนี้เลยคิดอีกไหมคะเนี่ย
ไม่คิดค่ะ
ห้ามคิดเลยนะถ้าคิดตอนนี้เนี่ยนะโอ้โห เด็กเขายังมีความคิดแต่แจ่มใสอะ อายุเท่าไหร่
อายุ35ตอนนั้น
เห็นไหม
ฮะฮะ
โอ้โหป้าปิกเนี่ยให้จุดหนึ่งแต่ก็เกลียดจุดหนึ่งเกลียดเรื่องจุดฆ่าตัวตาย
อ๋อ
โอเค
พอนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค
โอเคคนต่อไปพี่แก้วค่ะ
สวัสดี
ก็ข้ามทุกเรื่องไปเลยจะพูดเรื่อง เงินก็คือรู้สึกว่าที่คุณปิ่งมีปัญหาเริ่มมีปัญหา
นี่เยอะ
มากขึ้นมากขึ้นก็คือตอนที่เอาบ้านเอาที่ไปจำนองแล้วก็เอาเงินมา200,000นะคะแล้วก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์เอาเงินมา100,000คือมันหนี้ก้อนใหญ่นั่นเนี่ยเวลาที่เราเคยพูดไปแล้วว่าเวลาที่เราจะเป็นหนี้อะค่ะมันไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยมันดูว่าหนึ่งมันจำเป็นไหมจำเป็นต้องเป็นหนี้ไหมสองก็คือว่าดูว่าเราผ่อนไหวไหมเรามีภาระเยอะแล้วถ้าเรามีภาระเรื่องเงินเข้ามาอีกอ่ะคือภาระชีวิตเราในการมีชีวิตอยู่อ่ะมันก็เครียดอยู่แล้วแต่จะบอกทุกคนว่าเวลาที่เรามีภาระเรื่องเงินเรื่องหนี้เข้ามามันจะเพิ่มอีกไม่รู้กี่เท่าเลยความเครียดของเราอ่ะมันจะ เวลาเราอดข้าวเราก็แค่หิวแต่เวลาหนี้มันมาทวงหน้าบ้านอ่ะเราอยากตายเลยนะ
มัน ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหว สิ่งที่แนะนำให้คุณปิกทำได้ก็คือ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย ให้มีความสุขเท่าที่เป็นไปได้
ลูกหนี้ของเรายังมีเรื่องราวอีกเยอะนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับติดตามเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันแล้วกลับมาพบกันครับ ทีเด็ดลูกหนี้
คือภาระชีวิตเราในการมีชีวิตอยู่มันก็เครียดอยู่แล้วแต่จะบอกทุกคนว่าเวลาที่เรามีภาระเรื่องเงินเรื่องหนี้เข้ามามันจะเพิ่มอีกไม่รู้กี่เท่าเลยความเครียดของเรามันจะ เวลาเราอดข้าวเราก็แค่หิวแต่เวลาหนี้มันมาทวงหน้าบ้านเราอยากตายเลยนะ คือถ้าเราหิวข้าวมันไม่ถึงกับทำให้เราอยากตายแต่เวลาเราเป็นหนี้แล้วเราไม่มีทางใช้หนี้แล้วมีคนมาทวงหนี้เรามันทำให้เราอยากตายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะกู้ทุกครั้งก็ต้องดูถามว่าเรื่องบ้านจำเป็นไหมถ้าถามตัวเองนะถึงถามว่าสภาพบ้านเป็นยังไงเอามาทำอะไรเอามาทำกระเบื้องเอามาทำฝ้ามันเกินจำเป็น คนดูแล้วบอกว่าเราไม่เคยอยู่บ้านไม่มีฝ้าไม่รู้หรอกเป็นไงเราเคยอยู่นะ บ้านที่มีต่างจังหวัดตอนนี้ไม่มีฝ้านะก็คือเป็นบ้านเป็นหลังคาแล้วก็ไม่ได้มีฝ้ายุงยังก็มีแล้วก็กางมุ้งนอนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามี แล้วไม่ลำบากค่อยทำแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องมีมันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันก็จะกลายเป็นแบบนี้แต่เรื่องเอารถไปแล้วเข้าไฟแนนซ์แล้วเอามาซื้อวัวเพื่อจะทำอาชีพอันนี้ไม่ว่า เพราะว่าถือว่ามันเป็นการสร้างอาชีพเพียงแต่ว่ามันผิดตรงที่ว่าผู้ชายที่เข้ามาเขาไม่ช่วยเราอันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าเราก็ อย่าหวังพึ่งคนอื่นมากเกินไปคือกลับมาสุดท้ายเราต้องดูตัวเราเองหมดเลยค่ะเราต้องดูหมดเลยว่าถ้าคนเนี้ยเราต้องคิดแบบนี้นะว่าถ้าสามีทิ้งเราไปเราจะอยู่ยังไงคิดไปเผื่อวันข้างหน้าเลยถ้าเขาตายเราจะอยู่ยังไงเราจะหาได้คือมันต้องแพลนหมดคือคนเรามันมีความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นมันต้องวางแผนกรณีที่เลวร้ายที่สุดไว้ต้องคิดเลยว่าถ้าเรากู้ 200,000 ถ้าเขาทิ้งไปเราไหวเปล่าวะลูกเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอันเนี้ยมันต้องคิดล่วงหน้าทั้งหมดใครบอกว่าทำไมถึงคิดลบคิดลบ แล้วถ้ามันลบเรารับมือไหว แต่ถ้าเราคิดบวกอย่างเดียวเลยโลกสวยอย่างเดียวเลยถึงเวลาถ้ามันลบมันพังเรารับมือมันไม่ได้แล้วเราก็ต้องมานั่งชนน้ำแดงแบบนี้ไอ้เรื่องชนน้ำแดงเนี่ยต่อจากพี่จิ๊กนิดเดียวว่าไม่คิดบ้างเหรอคะว่าวันหนึ่งอะยูโรอะ เขาอาจจะเติบโตมา เรียนหนังสือได้ดีมีชีวิตที่ดีถ้าเกิดเขาตั้งใจเรียนเราบอกว่าย่าไม่มีเงินยูโรจะได้ทุนยูโรจะเป็นนักกีฬาแล้วยูโรจะเห็นว่าเฮ้ยตอนที่พ่อเป็นนักกีฬาแล้วพ่อไม่มีวินัยนะไม่ใช่เขาอาจจะกลับชีวิตเขาอีกด้านหนึ่งเราต้องให้โอกาส เขาในการที่เขาจะมีชีวิตอยู่แล้ววันนั้นน่ะมันอาจจะทำให้เราอ่ะชื่นใจกว่าวันที่เรามานึกเสียใจว่าทำอะไรลงไปแล้วน้ำแดงกินเข้าไปคิดไหมคะว่าถ้าไม่ตาย คิดไหมคะว่าถ้าเราฟื้นขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาไม่ได้แล้วมันจะเป็นยังไงเพราะนั้น
หนักไปอีก
หนักกว่าเดิมอีกอย่าทำนะคะหลังจากนี้ไปก็ทำเท่าที่เราทำมาแหละนี่ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆเรากู้ในระบบเรากู้แบงค์เนี่ย ก็สามารถที่จะคุยแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ได้ถ้าแบงค์ไม่คุยกับเรามีหน่วยงานที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราและเป็นตัวกลางให้เราคุยกับแบงค์ได้เยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆกันละกันอย่าคิดทำอะไรแบบนั้นอีก
ของรูปของคุณ
ขอให้ลูกทั้งแจ่มใสแล้วก็แทนช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือคุณแม่ได้เท่าที่ช่วยได้ขอให้ยูโรเติบโตไปเป็นเด็กที่แข็งแรงแล้วก็กลับมาดูแลคุณย่าได้ในอนาคตนะคะ
อนุค่ะ
ผมเห็นด้วยกับกรรมการทั้ง3ท่านว่า ชีวิตของคุณปิกนั้นหนักหนาสาหัสมาก และภาระหนี้เยอะ ดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าคุณปิกดูว่ากำลังเงินของตัวเองในบ้านเป็นต้นทุนในการลงทุนทำงาน ทำอาชีพเลี้ยงครอบครัว ก็แรงงานของตัวเองในครอบครัวว่ามีแค่ไหน กับหนี้ที่ 600,000 บาทเนี่ยมัน ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหว สิ่งที่แนะนำให้คุณปิกทำได้ก็คือ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยให้มีความสุขเท่าที่เป็นไปได้ เลี้ยงกบเช่านาเช่าที่นามาปลูกข้าวคุณปิกบอกว่า มีรายได้พอใช้ได้ ทำตรงนี้ ทำให้เจ้าหนี้ก็เห็นว่าเรานั้นทำงานเต็มที่แล้ว แต่ว่า รายได้มันไม่พอ ถ้าวันหนึ่งวันใด ที่ดินจะถูกยึดไป ก็ต้องทำใจยอมรับ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขไปแต่ละวันเป็นกำลังใจให้กับยูโรอย่างที่คุณแก้มบอกว่า ยูโรอาจจะเป็นนักกีฬาที่เก่งเหมือนพ่อจะเป็นเด็กที่เติบโตแล้วมาประสบความสำเร็จได้ ขอให้โชคดีครับ
สรุปก็เข้ารอบนะครับ ลูกนี้คนต่อไปคุณโหน่งจากเพชรบุรี
โหน่งโหน่ง
เพชรบุรี
โด่งโด่ง
คน
น้ำตาลน้ำตาล
แกง
น้ำตาล
น้ำตาลโตนด
ใช่หรอ
ตาลโตนดเพชรบุรี
หม้อแกง
โอ้โห
เป็นไง
หม้อไงยกหม้อมาแล้วก็ดูแกง
นี่นะหม้อแกง
โอ้ยลูกเก่งนะการทายคำใบ้เนอะ
โอ้เก่งที่สุด
เข้ารอบ
เข้ารอบ
เชิญกลับบ้านไปเลย
เรื่องฉลาดไม่ต้องห่วง
แหมมีเข้ารอบด้วย
หนูก็เลยแบบให้เขาปลอมสลิปให้ทั้งหมด 7,000 บาท 6 ใบ แล้วเท้าแชร์เขาก็จับได้เลยค่ะ วันนั้นเลย
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้ ครอบครัว
อะไรอ่ะ
อะไร มีฐานะ
อะไรอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ปานกลาง
อ๋อไม่สูงไม่ต่ำปานกลาง
พอมีกินมีใช้
โอเคดิ
ก็โอเค
ฮะแต่วันหนึ่ง
ทำไม
กลับประตูไม่รอด
อ้าว
แห่
อะไรฮะ
แฮะ
ถูกหลอก
ถูกหลอก
อ๋อแห่คือถูกหลอก
แน่ไง แน่คือหลอก
แห่
หรือว่าอนง
ถูกโกง
โอ้ยโดนด้วยสองดอก
โกงด้วย
ถูกหลอกถูกโกง
อะไรอ่ะ
ลูดกระจก
หาทางออกไม่เจอ
โอ้นึกว่าลูกกระจก
อย่าเอาตัวเราไปที่ตั้งเขาหาแล้วออกไม่เจอไม่ใช่ลูกกระจก
เลยกลับไปโกงเขาบ้าง
โอ้ย
อ้าว
เอาดีแล้วอย่างนั้น
แต่ก็ไม่รอด
โอ้โหทางไหนก็ไม่ได้
เรื่องวุ่นๆแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่รู้สิ
ไปดู
คือเขาต้องเอาเงินอะ230,000ซึ่งหนูไม่มีปัญญาแน่ ชั่วโมงนั้นหนูคิดแล้วว่าหนูยอมติดคุกอะพี่แบบหนูต้องติดนะแบบ เราก็ไม่รู้จะทำไงอะคือมันติดก็คือต้องติดอะ
มนุษย์เรานะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัฒนียากิจแก้วค่ะชื่อเล่นโหน่งค่ะจังหวัดเพชรบุรีค่ะเป็นแม่บ้านรายวันแล้วก็เปิดร้านตามสั่งในบ้านค่ะในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างในจังหวัดของเพชรบุรีค่ะก็คือเกิดมาในฐานะครอบครัวที่มั่นคงเลยค่ะพ่อแม่ส่งเสียให้เรียน จนถึงปวสค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากหาเงินเองเนาะก็เลยจบปวสเนี่ยก็ไปทำงานที่หาดใหญ่ค่ะเพื่อที่จะเก็บเงินส่วนหนึ่งเพื่อขับกลับมาเรียนต่อเพราะว่าตอนนั้นพ่อแม่ก็เริ่มอายุมากแล้วค่ะแล้วก็เศรษฐกิจตอนนั้นแล้วเหมือนกับว่าฐานะทางครอบครัวตอนนั้นเริ่มแบบไม่ค่อยดีนิดนึงแล้วค่ะ เตี่ยค่ะเขาเป็นมีโรคประจำตัวคือถุงลมโป่งพองก่อนแล้วก็รักษาตัวอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะคะแล้วก็เสีย
แต่ความสูญเสียไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้
พอเสียไป แม่ประมาณไม่ถึง100 วันนะคะเขาก็เสียชีวิตลงค่ะซึ่
โอ้
งหนูเองอ่ะก็สนิทกับพ่อเตี่ยกับแม่มากก็เลย ชีวิตมันเหมือนกับว่ามันเคว้งคว้างค่ะเหมือนกับเราอ่ะไม่มีที่พึ่งแล้วไม่มีใครแล้วเพราะ กับพี่น้องก็ไม่ได้สนิทบังเอิญว่าเจอแฟนก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานเลย
ชีวิตการงานล่ะเป็นอย่างไรบ้างครับ
เดิมคือพ่อแม่เลี้ยงมาอย่างแบบตามใจค่ะก็ทำตรงนู้นนิดทำตรงนี้หน่อยไม่ ได้ทำงานที่เป็นระยะยาวค่ะเหมือนกับว่า3 เดือนไม่ผ่านแล้วก็ไปเปลี่ยนที่ใหม่อย่างเงี้ยค่ะจนพ่อแม่เสียแล้วถึงจะแบบคิดได้ว่าเราควรจะมีงานที่ประจำแล้วที่มั่นคงค่ะถึงแล้วพอตอนนั้นอายุมันเริ่มเยอะและงานประจำที่มั่นคงมันก็เริ่มหายาก ตอนท้องใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเราอายุเริ่มแบบ เริ่มมากค่ะ ตอนนั้นเราทำงานโรงงานที่เป็นสารเคมีด้วยมันก็ประกอบกับว่าร่างกายเราก็ไม่ค่อยแข็งแรง เลยพอเรามีน้องอะค่ะเหมือนน้องเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วพอเขาคลอดออกมาความที่เขาป่วยทำให้เราต้องลาออกจากเงินเดือนที่ตอนนั้นมันก็ชีวิตมันก็โอเคเลยเงินเดือนประมาณ 18,000 อะค่ะก็คือใช้จ่ายในครอบครัวพอดีเลยแต่เพราะว่าเราต้องเลือกลูกเพราะลูกเราป่วยบ่อย3 วัน 4 วันเข้าโรงพยาบาลทีนึงมันก็จะทำให้การทำงานของเราไม่ได้ราบรื่นนะคะกลายเป็นว่าเราก็ต้องออกจากงานอีกค่ะเพื่อมาดูแลน้องอะค่ะ ตอนนี้น้อง พบก้อนเนื้อในปีกมดลูกด้านขวาค่ะ หนูต้องอยู่เพื่อลูกค่ะหนูก็ยังไม่รู้ว่าก้อนเนื้อนั้นมันจะเป็นเนื้อร้ายหรือว่าจะเป็นอะไร ทุกวันนี้รายได้ก็มาจากการทำงานแม่บ้านกับแม่ครัวค่ะ เป็นแม่ครัวร้านอาหารกลางคืนค่ะเป็นประเภทร้านเหล้าอะค่ะก็เป็น ทำเมนูทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะล้างด้วยจ่ายตลาดด้วยแล้วก็ทำกับข้าวให้เขาด้วยค่ะ
คุณโหน่งยังมีรายได้อีกทางนั่นคือ
เริ่มจากการเล่นแชร์เล่นแชร์ เล่นแชร์พอได้เงินแชร์มาหนูก็เอาไปปล่อยกู้กับคนที่หนูรู้จักก็คือเพื่อนๆกันเนี่ยแหละค่ะเปียแชร์มาสมมุติว่าได้10,000หนูก็เอาไปปล่อยกู้เพื่อเอาดอกเบี้ยมาส่งแชร์
แต่ก็พบกับความจริงอันโหดร้าย
เหมือนทำได้สักพักหนึ่งคนที่กู้อ่ะเขาโกงเขาหนีไปเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะย้ายบ้านไปหนีไปติดต่อไม่ได้หนูก็เลยต้องรับภาระ ที่จะเอาเงินตรงนั้นเพื่อมาส่งแชร์ต่อแต่ทีเนี้ยมันส่งไม่ไหวเพราะเราไม่ได้มีรายได้ตรงนั้นแล้วเพราะรายได้จากแม่ครัวมันแค่วันไม่ถึง500แล้วการส่งแชร์ของเราอ่ะวันหนึ่งหลายพัน
เธอหาทางออกด้วยการปลอมสลิปครับ
ความที่แบบเหมือนกับว่าเราวูบหนึ่งของการนะก็เลยไปทำแบบปลอมสลิปอะค่ะอันเนี้ยมันก็เป็นความผิดของหนูแบบไปเจอในกลุ่มอะค่ะกลุ่มของใน Facebook อะค่ะ เขาคนที่เขาโฆษณาเขาก็บอกว่าเหมือนจริงสลิปละ200เอาไปส่งหักหนี้รายวันหนี้แชร์ได้หนูก็เลยลองมันเหมือนเราจนตอกอะแล้วก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปส่งแชร์วันนั้นอะ 7,000 หนูก็เลยแบบให้เขาปลอมสลิปให้ทั้งหมด 7,000 บาท6 ใบ ตามวงที่ต้องส่งในแชร์ค่ะ แล้วท้าวแชร์เขาก็จับได้เลยค่ะ วันนั้นเลย
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
พอว่าคิดยอดของแชร์ออกมาแล้วที่หนูแบบเปียไปค่ะประมาณ 230,000 ก็คือจะมีหนี้หมวกกันน็อกแล้วก็หนี้ตรงเนี้ยค่ะ ชั่วโมงนั้นหนูคิดแล้วว่าหนูยอมติดคุกอะพี่แบบหนูต้องติดนะแบบ เราก็ไม่รู้จะทำไงอะคือมันติดก็คือต้องติดอะ
ผมสงสัยเรื่องหนี้หมวกกันน็อก
ทำไมอะ
ไปซื้อหมวกกันน็อกมา
ใช่ครับเป็นโชเอะใบละ4-5 จะบ้าเหรอ นี่หมวกกันน็อกไม่ใช่ยี่ห้อหมวกกันน็อกที่ไปซื้อมา
อันนี้ถามจากใจเลยนะ โง่หรือโง่เนี่ย
น่าจะรู้
นั่งอยู่เฉยๆให้เขาด่าจนได้
แฟนเขาบวชเพิ่งสึกมาแล้วก็เราเป็นคนเที่ยวค่ะกินเหล้าเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอแฟนที่แบบในวงเหล้าอะค่ะ
วงเหล้าบ้านเพื่อน
ใช่ค่ะ
เพื่อนที่ skinhead มาเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือ skinhead แหละ
แฟนเพิ่งสึกมา
ครับผม